เขาให้ได้เข้าใจในพระคำของพระองค์
Good morning everybody สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอนำเหตุการณ์ของวันอาทิตย์เมื่อวานนี้
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
มาให้ชมนะคะ สุภลักษณ์และลุงจรไปนมัสการพระเจ้าค่ะที่โบสถ์ค่ะ
มีที่มาของความชื่นชมยินดี
ซึ่งอยู่ที่ข้างซอย
Our joy
สวน นนทรีค่ะ หมู่บ้านสวนนนทรี ค่ะตรงข้ามกับตลาดรวมโชค
is in the Lord.
ความชื่นชมยินดีอยู่ในพระองค์
ค่ะ นี่ค่ะลุงจรค่ะ
จะให้ความชื่นชมยินดีให้กับพวกเราทีละนิดทีละนิด
คุณมาร์คพาสันและ คุณชาดาค่ะ
He gives a lot of joy to Christians.
พระองค์ให้เป็นแหล่งที่มาของความชื่นชมยินดีชื่นชมยินดีและให้เราทูลขอจากพระองค์
Because God gives his joy without
นี่ค่ะ The Salvation Army Chiang Mai Central Corporation ค่ะ หรือ The Salvation Army Chiang Mai Foundation ค่ะ นี่คุณบ๊อบค่ะ เพิ่งรู้จักกันครั้งแรกค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราได้มีโอกาสมาร่วมนมัสการสรรเสริญพระเจ้านะคะ แล้วก็ ยินดีทุกคนที่เข้ามาในโบสถ์นี้นะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
We welcome all of you here this morning.
ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะคะ
Chiang Mai Central Corps, Salvation Army.
เอ่อ Salvation Army ที่เชียงใหม่ของเรานะคะ กองทัพแห่งความรอด
We have a lot of new people with us this morning, first-time people.
ในเช้าวันนี้เรามีพี่น้องที่มาเป็นครั้งแรกหลายท่านเลยค่ะ
So we welcome each of you.
ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะ
Almighty, who was and is and is to come. You are worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. For you created all things, and by your will they exist and were.
องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับพระสิริ พระเกียรติและฤทธานุภาพ เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งและ He changed my life, but now I got some problem. My little girl, she's six year old, she got one disease, bacteria get to her lung, and no medicine in this world can heal her. And I don't know how long I can have my daughter in my life. So it's very hard for me to come this morning to translate. But I told God, you know what, God, if you want me to come, I'm gonna do. I'm gonna serve you until I have no breath in this life. So I'm so sorry, everyone, but I will try my best today to translate and do the work that God put in front of me. Thank you. เอ่อน้องๆของเราบางคนในในโบสถ์ของเราเนี่ยที่ได้ไปทำการแข่งขันฟุตบอลและได้รางวัล
คุณ ชิตตี้เขากำลังมีปัญหากับ ลูกสาวป่วย
Okay, and I'm going to be praying and ask those that were part of the team yesterday to stand so that we can uh, be praying for you as you represent the Salvation Army.
ค่ะ
อยากจะขอให้น้องๆที่เป็น
Okay, today after the um, after lunch, so you can come to that if you are at that age group, and we have um, worship, Bible, and then a lot of fun games.
ก็คือใน youth group นี้นะคะเราจะมีเกม
นี่ค่ะกัปตันมาวีค่ะ แล้วก็จะมีการบริจาคทรัพย์ลงไปในถุงแดงนะคะ เพื่อ donation ให้กับ God ค่ะ Money donation for God. นี่ก็น้องๆเขาก็ร่วมร้องเพลงเป็นภาษาไทยค่ะน้อง เขามาจากทาง ฝั่งพม่านะคะ
จะเก็บเอาไว้ให้ใคร
One or something to love.
เราจึงต้องมีอะไรสักอย่างที่จะรักใช่ไหมคะ
And we also need someone who will love us.
แล้วเราก็จำเป็นต้องมีใครที่รักเราด้วยนะ
We need love to receive and to give.
เราจำเป็นต้องมีความรักที่จะรับมาแล้วก็ให้ความรักนั้นออกไป
So
นี่ค่ะน้องเขาก็เตรียมอาหารกลางวันไว้ไว้รับรองให้กับผู้ที่ไปสวดมนต์สรรเสริญพระเจ้าค่ะ Everyone enjoy lunch together. ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระเจ้าคุ้มครองค่ะ May God God bless you and your family. Be happy, healthy and long live. ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้พระเจ้าคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ
He lives out past where I live.